หลังจากที่ทำความรู้จักวัดสุวรรณคูหาวารีวงศ์หรือวัดถ้ำโพงพางที่อยู่ในตำบลหาดทรายรีอำเภอเมืองชุมพรจังหวัดชุมพรกันมาบ้างแล้ว เจี๊ยบก็ขออาสาพาชมบรรยากาศและเสียงของธรรมชาติ ที่ทำให้ผ่อนคลายมีความสุขไปอีกแบบค่ะทุกคน นอกจากเดินชมรอบๆโบสถ์แล้ว ก็สามารถเดินชมริมทะเล ฟังเสียงธรรมชาติของทะเลได้อย่างใกล้ๆเลยค่ะ หลังจากที่เดินชมเพลินกับธรรมชาติริมทะเลและสถานที่แห่งนี้ก็ยังมีที่นั่งให้พักผ่อน นั่งรับลมเย็นสบายเลยค่ะ เป็นสถานที่ที่เงียบสงบ ก็ขอเล่าเรื่องราวของวัดที่นี่อีกครั้งค่ะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คืออุโบสถสีขาวอันปราณีตงดงาม ท่ามกลางวิวทะเล ริมทะเลก็มีความสดใสของน้ำทะเล วิวสีฟ้า ผ่อนคลายไปอีกแบบค่ะ เมื่อได้มองทะเลที่กว้างใหญ่ ได้นั่งพักริมทะเลรับลมเย็นสบายเลยค่ะ วัดถ้ำโพงพางก็จะมีความโดดเด่นด้วยอุโบสถสีขาว ศิลปะปูนปั้น ที่มีความงามของลวดลาย เทพและเทวดา ที่ล้อมรอบด้วยรูปปั้นพญานาคอันวิจิตรสวยงามค่ะ วิวต้นมะพร้าว เห็นแล้วช่างเป็นธรรมชาติที่มีความสดใส บรรยากาศทะเลที่แสนจะเรียบง่าย สำหรับวันนี้เจี๊ยบก็มีความสุขที่ได้มาวัดถ้ำโพงพางค่ะ ขอบอกเลย เป็นธรรมชาติ ที่นี่มีความสงบ หากนักท่องเที่ยวได้เดินทางมาเที่ยวที่นี่ ยิ่งสายนักบุญ หรือเป็นคนที่ชอบเที่ยวทะเล ก็ขอแนะนำสถานที่แห่งนี้ค่ะ วัดถ้ำโพงพาง ตั้งอยู่ในตำบล หาดทรายรีอำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร ที่มีด้านหน้าของวัดติดกับทะเลค่ะ ส่วนด้านหลังของโบสถ์ก็จะเป็นภูเขา เชื่อว่าใครที่ได้มาท่องเที่ยวในสถานที่แห่งนี้คงจะชอบความเป็นธรรมชาติของที่นี่ ขอพูดถึงประวัติวัดสุวรรณคูหาวารีวงศ์หรือวัดถ้ำโพงพาง กันอีกครั้งค่ะ บรรยากาศภายในวัดถือว่าเป็นความธรรมชาติยังมีอยู่เหลือเฟือเลย ด้านหน้าวัดติดกับทะเลส่วนหลัง ก็จะมีหน้าผาเป็นเขตพื้นที่ดูแลของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพร ได้มาวัดได้มาทะเล และได้ไหว้พระ วันนี้ก็รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจมากเลยค่ะทุกคน มีความสุข มีกำลังใจ ในการเดินทางต่อไปค่ะ